สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทั้งน้องๆจากช่องหลัก และพี่ๆน้องๆสมาชิกใหม่ในช่องนี้เข้าสู่ Tangkwa travel the world และคอนเทนต์เที่ยวทิปทัวร์แมปผ่าน Google Earth ค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Hutt Lagoon หรือทะเลสาบสีชมพูที่เปรียบเสมือนนมเย็นเลย ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจนะคะ และดูว่ามันสีชมพูจริงๆ อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า มาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ Street View พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นทะเลสาบนมเย็นกันแล้ว เริ่มที่วงกลม 360 องศาวงนี้เลย รอให้โหลดสักครู่นะคะ นี่ว้าวสุดๆไปเลยค่ะ เป็นสีชมพูหวานแหวว ทะเลสาบสีชมพูจริงๆด้วย นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้แค่วงแรกนะยังสวยงามขนาดนี้เลย สำหรับทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งทางตอนเหนือของปากแม่น้ำฮัต เมืองเกรโกรีประเทศออสเตรเลียค่ะ มาเดี๋ยวไปที่จุดอื่นนะคะ จะมีวงกลม 360 องศาอยู่ มีตรงนี้ บริเวณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันจะเป็นช่วงที่มีน้ำสองสี ใช่ ฝั่งนี้จะออกลักษณะเหมือนอมม่วงๆนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะลักษณะคล้ายๆ ออกไปทางสีแดงๆ ม่วงๆ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมสีมันต่างกัน มาเดี๋ยวเราไปหา วงกลม 360 องศาจุดอื่น มีไหมเอ่ย จำได้ว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆหาดทราย นี่ค่ะ ขาวๆนี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็นาเกลือล่ะ แต่ของเขานี่หิมะหรอ นี่ตรงนี้มันจะเป็นแบบชมพูแดงๆอะนะคะ สำหรับทะเลสาบแห่งนี้ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มค่ะ ซึ่งมีความยาวประมาณ 14 กิโลเมตร ขนานไปกับเนินทรายสเวลนะคะ ซึ่งสีสันต่างๆที่เราเห็นนั้นเนี่ย เกิดขึ้นมาจากสาหร่ายที่ชื่อว่า ดูนาริเอลล่าซาลิน่า ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามันน่าจะเป็นภาษาฝั่งออสเตรเลียเขาอะนะ ซึ่งสาหร่ายชนิดนี้ทำให้ผืนน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนกลายเป็นสีชมพู แต่ก็ไม่ใช่แค่สีชมพูอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะมันอาจจะกลายเป็นสีแดงหรือม่วงลาเวนเดอร์ ตามสภาพอากาศในช่วงของแต่ละวันในช่วงนั้นด้วย คือในแต่ละช่วงเวลาอาจจะได้สีที่แตกต่างกันไปนะคะ นับว่าเป็นทะเลสาบที่น่าอัศจรรย์มาก มา มีอีกไหมเอ่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นริมหาด นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงเย็นนะ แต่ว่าท้องฟ้าสวยมาก นับว่าเป็นสถานที่ที่พี่แตงกวารู้สึกว่าชอบนะคะ พี่ชอบอะไรแบบนี้อ่ะ น่าเสียดายที่แบบแม่น้ำห้าสีอ่ะไม่มี Street View นะคะ เหมือนเห็นแม่น้ำห้าสีเมื่อวันก่อนนะ ลอง search ใน Google ดูนะคะ แต่พอเข้ามาใน Google Earth เขาไม่มี Street View ให้เรานะ น่าเสียดายมากๆ เพราะว่ามันจะสวยงาม สีมันตัดกันมากเลยอะ แต่อันนี้ก็สวยเหมือนกัน เนี่ยถ้ามองจากดาวเทียมนะคะ มันจะดูเหมือนชมพูพีชเลยเนาะ มาค่ะ ตรงนี้ยังมีจุดให้เราสำรวจอีกนะคะ ใครพอมีเวลาเนี่ยมาจิ้มจิ้มดูเลย พี่ว่ามันก็เพลินเหมือนกันนะ ว้าว ท้องฟ้าสวยมาก ตอนกลางคืน โอ้โห อันนี้เหมือนเขาเรียกอะไรอะ ทางช้างเผือกเหรอ หรืออะไร ใครรู้บ้าง ที่ติดอยู่นิดนึงอะ นึกไม่ออกมันเรียกอะไร นี่สวยจริงๆค่ะ มีกี่วงเอ่ย ตรงนี้ มาสำรวจให้มันได้มากที่สุดแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน โอ้โห คุ้มมากเลยค่ะพิกัดนี้ เนี่ย มันเป็นช่วงที่ ในทะเลสาบนี่แหละ แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ออกไปจากชายฝั่งมากนะคะ สีมันสวยมากอะ มา วงนี้ไปแล้ว วงนี้แล้ว ลองดูวงนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะสีที่แตกต่างกันนะคะ น่าจะออกไปทางม่วงลาเวนเดอร์นะ มีกลางน้ำด้วย ลองลงไปดูสิ นี่สวยมากค่ะ คือผืนน้ำมันสะท้อนก้อนเมฆบนท้องฟ้าค่ะ ว้าวสุดๆไปเลยอะ มาเดี๋ยวขอดูตรงนี้แล้วกัน เราจะได้เห็น จากถนนนะคะ นี่เขามีระบุไว้ด้วยนะคะ มันคือรัฐ Western Australia นี่ฝั่งนี้ มันมองผิวเผินไปก็เหมือนนาเกลือบ้านเราอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันคือทะเลสาบ บ้านเราน่าจะมีนาเกลือสีชมพูบ้างเนาะ ก็ถือว่าเป็นพิกัดที่พิเศษมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีสตรีทวิวอยู่เยอะนะคะ เนี่ยใครมีเวลามาจิ้มจิ้มไล่ๆดูเลย เพราะว่าบางทีพี่แตงกวาสำรวจได้ไม่ครบนั่นเองนะคะ โอเคขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าใครมีพิกัดที่แบบมันว้าวๆแบบนี้ยิ่งเป็นมรดกโลกได้ยิ่งดีนะคะ ก็สามารถจะแนะนำเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมช่วยกันลุ้นให้แตงกวา Travel the World ผ่านกฎด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย